ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ มี เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ที่กำลังติดตามข่าวสารต่างๆ ของน้องต้นข้าวในวันนี้ และหลายท่านนะครับ ก็ต่างประทับใจสำหรับงานในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา และบางท่านนะครับ ก็แอบเป็นห่วงว่ารับงานเยอะไปหรือเปล่า และคิวงานก็มีถึง สาม คิวงาน แต่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องต้นข้าวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะจะมีพี่เลี้ยง คุณย่า คุณครู คอยดูแลนะครับ และจะมีภาพความประทับใจในแต่ละงาน มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เริ่มจากงานแรกที่โตโยต้าธีรชัย จังหวัดราชบุรี และในงานนี้นะครับ ก็จะมีภาพความน่ารักต่างๆ ภายในงาน และคุณผู้ชมทุกท่านก็คงจะจดจำได้ดีสำหรับเพลงที่น้องต้นข้าวเสียแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุน และในวันนี้ที่โตโยต้าธีรชัย น้องได้นำเพลงนี้ที่ทำให้ตัวเองเสียแชมป์มาร้องแก้ตัวในงานด้วยนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับที่นั่งดูด้านหน้าเวที และดูในไลฟ์สด หลายท่านนะครับต่างตะลึงไปตามๆกัน เพราะเพลงหนูไม่รู้ เกิดเสียงฮือฮาด้านหน้าเวทีกันเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับท่านที่รับชมก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์และระบุว่าแก้แค้นไม่สำเร็จซ้ำรอยเก่า ผมนึกอยู่แล้วว่าต้องร้องผิดเป็นไปตามคาด และหลายท่านนะครับได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ และระบุว่าใช่ค่ะลุ้นอยู่ผิดจริงๆค่ะ น่ารัก เชื่อว่าน้องต้องแก้แค้นได้สำเร็จ วันนี้เหลืออีกสองงาน ไม่ได้งานที่สองก็ต้องเอารอบดึกในงานที่สามนะ พลิกวิกฤตเป็นความน่ารักของน้องที่พูดกับ เอฟ ซี และหลงรักน้องต้นข้าวงอมแงมเลย เพลงอาถรรพ์ทำให้เสียแชมป์ต้องเอาให้หนักๆเลยลูก เพลงมันวน ถึงน้องจะจำเนื้อเพลงไม่ได้ แต่ก็สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ยังไงก็เพราะ จำเนื้อเพลงไม่ได้แล้วครับท่าน ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักจุงเบย ที่ดาวนักร้องลูกทุ่ง ลูกสาวแห่งชาติ ลูกสาวลุงเปิ้ล และแฟนๆหลายท่านนะครับ ก็รู้ว่าเพลงนี้ เนื้อเพลงจะวนหลายรอบ และคิดอยู่แล้วว่าจะต้องร้องผิด และก็ผิดจริงๆ ด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่กลับชื่นชมในความน่ารัก ความเป็นธรรมชาติ ขนาดน้องใช้เวลาพอสมควรในการจำเนื้อร้องเพลงนี้ แต่ก็น่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งน้องต้นข้าวใช้เวลาจำเนื้อเพลงถึงสามวันกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เอาเป็นว่างานนี้แก้แค้นไม่สำเร็จสำหรับเพลงหนูไม่รู้ และพอรู้ตัวเองว่าร้องผิดก็แก้เขิน ร้องให้จบเพลง และหลายท่านนะครับ สงสัยว่าน้องจะปล่อยมุก และน่ารักจริงๆเชียว ขณะจำเนื้อเพลงผิด หรือลืมเนื้อเพลง และจะมี เอฟ ซี แฟนคลับ มอบตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ มากเลยทีเดียวให้กับน้องต้นข้าว และน้องต้นข้าวได้พูดอีกว่า พ่อพ่อแม่แม่จ๋าเลิกสงสัยหรือยัง ว่าทำไมหนูแพ้เพลงนี้ และน้องต้นข้าวยังได้พูดต่ออีกว่า หนูคิดว่าหนูท่องมาดีแล้ว โดยท่องมาสามวัน และกะว่าจะแก้แค้นเพลงนี้ แต่ก็พลาดเพลงนี้ ในรายการดวลเพลงชิงทุน หนูก็พลาดเพราะเพลงนี้แหละค่ะ เนื้อเพลงมันวนไปวนมา ต่อมานะครับ ก็จะมีภาพของคุณตา ถือป้ายไฟชื่อน้องต้นข้าว และจะเห็นแทบทุกเวที ซึ่งเป็น เอฟ ซี ตัวยงของน้องต้นข้าวกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีภาพความน่ารักในช่วงเล่นกิจกรรมแจกของรางวัล โดยจะเป็นการแจกเสื้อของน้องต้นข้าว ในช่วงเวลานี้แหละครับคุณผู้ชม โดยน้องต้นข้าวได้ตั้งคำถามว่า ที่ที่น้องไปแสดงคือที่ไหน โดยน้องหน้าหน้าเวทีได้ตอบไปว่าสำนักงานใหญ่ และน้องต้นข้าวได้บอกว่าให้พูดตามพี่ โตโยต้าธีรชัยสำนักงานใหญ่ และนี่ก็คือภาพความน่ารักในการแจกเสื้อ คือโมเมนต์ความน่ารักจากงานล่าสุดที่ผ่านมา ซึ่งน้องคนนั้นก็ได้เสื้อและดีใจมากกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับ น้องต้นข้าวได้ไปต่องานที่สองที่ร้านต้องการคาเฟ่ และที่ร้านนะครับ ก็เต็มไปด้วย เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านที่เดินทางมาเพื่อรอชม น้องต้นข้าวเช่นเดียวกัน เยอะมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ น้องต้นข้าวได้ร้องเพลงใหม่ๆ หลายเพลงกันเลยทีเดียว ที่ เอฟ ซี แฟนคลับยังไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนนะครับ และภาพบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นจาก เอฟ ซี แฟนคลับ และในช่วงพูดคุยกับแฟนเพลง น้องต้นข้าวยังได้ถามในวันที่หนูพลาด หนูพลาดเพลงอะไร และ เอฟ ซี แฟนคลับต่างตอบได้หมดกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเพลงหนูไม่รู้ และน้องต้นข้าวได้นำเพลงหนูไม่รู้ มาร้องอีกทีที่ร้านต้องการคาเฟ่ และน้องต้นข้าวยังบอกอีกว่า เมื่อตอนกลางวันสู้ชีวิตที่โตโยต้าธีรชัย แล้วพลาด และจะแก้ตัวอีกรอบที่ร้านต้องการคาเฟ่ แก้ตัวได้เกือบสำเร็จ และน้องต้นข้าวได้บอกอีกว่า แต่ก็มีพลาดเพียงจุดเดียวเล็กน้อย แต่ก็ดีขึ้นกว่าในรายการ น้องต้นข้าวยังบอกอีกว่า จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ร้องเพลงนี้รู้สึกโกรธมากเลยค่ะ ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็ดีใจกับลูกสาวที่ได้แก้แค้นได้สำเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม และต่อมานะครับ น้องต้นข้าวได้ไปต่อในงานที่สามในรอบดึกที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เป็นงานฟรีคอนเสิร์ต ต้นข้าวสุปรียา สอนสุพรรณโชว์ และในงานนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดี ที่ว่าจ้างน้องต้นข้าวและทีมงาน ให้ได้มาชมกันแบบฟรีๆ และมีผู้เข้าชมงานนี้เยอะมากๆ กันเลยทีเดียวนะครับ โดยคุณสิริโชคกล้วยแขกสอนสุพรรณได้เก็บภาพบรรยากาศภายในงานมาให้แฟนๆได้ชมกันนะครับ และ เอฟ ซี แฟนคลับในงานนี้นะครับ แน่นเหมือนเดิม เต็มพื้นที่และวัดแตกกันเลยทีเดียวนะครับ และจะมีโชว์พิเศษให้กับแฟนๆ ซึ่งมาในเพลงสาวนครชัยศรีและเป็นเพลงที่อยู่นอกสคริปต์ซึ่งน้องต้นข้าวก็จัดให้แฟนๆเพราะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับหาก เอฟ ซี ท่านใดได้ชมด้านหน้าเวทีหรือรับชมในไลฟ์สดเมื่อคืนที่ผ่านมาสาวเมืองกาญจน์ร้องเพลงสาวนครชัยศรีได้เพราะมากๆและน้องต้นข้าวยังได้มอบบทเพลงพิเศษให้กับเจ้าภาพงานในครั้งนี้นะครับซึ่งมาในเพลงสาวเพชรบุรีและน้องต้นข้าวได้บอกอีกว่าได้มีโอกาสไปกราบไว้อาลัย แต่ชุดที่ใส่พร้อมขึ้นเวทีโดยน้องต้นข้าวได้บอกว่าวันนี้หนูใส่ชุดสีสูทศาสตร์ ก็นึกว่าน้องต้นข้าวปล่อยมุกแต่ที่ไหนได้ลิ้นพันกันนะครับ เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มสำหรับแฟนๆและทีมงานด้านบนเวที เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และจะมี เอฟ ซี แฟนคลับมอบรูปของน้องต้นข้าวด้านหน้าเวทีอีกด้วยเป็นรูปที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวต่อมานะครับก็จะมีคิวงานในวันนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งจะเป็นงานตลาดวัฒนธรรมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์ตากเพชรบูรณ์ณพระราชวังจันทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและในวันนี้นะครับน้องต้นข้าวและทีมงานเดินทางไกลเพื่อไปมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับชาวพิษณุโลกห้ามพลาดกันเลยทีเดียวตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับและในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกจะได้ชมผลงานเพลงพิเศษจากน้องต้นข้าวบทเพลงอะไรอย่าพลาดนะครับตามไปชมกันเยอะๆนะครับต่อมานะครับก็จะมีคิวงานในเดือนสิงหาคมซึ่งได้อัปเดตรูปหน้าปกไปล่าสุดที่ผ่านมาและจะมีคิวงานที่ไหนกันบ้างตามไปดูกันเลยนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในงานทำบุญครบรอบวันมรณภาพพระครูธรรมรสพินิจ หลวงพ่อหอมครบรอบสี่สิบสี่ปีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีและพระครูสลิการมงคล หลวงพ่อสมุทรอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองเสือ ในวันที่สองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเวลา สิบเก้านาฬิกาณ วัดหวายเหนียว ต่อมานะครับในวันที่สามสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานไหว้ครูประจำปีที่โรงหล่อพระสุมเรือนแก้วในวันที่แปดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเวลา สิบสามนาฬิกาณโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า และในวันเดียวกันไปต่อในงานที่สองในงานรักห่วงใยมอบดวงใจให้แม่หน้าบริเวณด้านหน้าโลตัสสุขาภิบาลสาม ในวันที่สิบสิงหาคมปีสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ในงาน โอท็อป เอส เอ็ม อี อบต.แฟร์ ครั้งที่สอง มหกรรม โอท็อป เอส เอ็ม อี มรดกภูมิปัญญา สินค้าชุมชน จังหวัดกาญจนบุรี ณ ลานอเนกประสงค์ ด้านหลัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมานะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ในงานพิเศษวันแม่แห่งชาติ ในงานปิดทองไหว้พระโคดม ทิ้งทาน ณ วัดไผ่โรงวัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ต้นข้าวสุปรียา พร้อมด้วยรำวงสอนสุพรรณโชว์ ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานประจำปีหลวงพ่อหวด พระครูปรีชา วุฒิคุณ ณ วัดดอนโพทอง น้องต้นข้าวพร้อมด้วยรำวงสอนสุพรรณโชว์ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปี บ้านแพ้ว ณ สนาม ลานตลาดนัด หน้าวัดยกกับบัตร ในวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ พิธีเททองหลวงพ่อสมหวัง ปู่สุวรรณราชสีห์ และฉลองกุฏิสงฆ์ ณ วัดคลองเจ้า ตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา เตรียมพบกับต้นข้าวสุปรียา และน้องแอมชลธิชา และในงานนี้นะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว สนุกอย่างแน่นอนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานไทยตนาวสี และประเพณีกินข้าวห่อ หน้าบริเวณถนน หน้าอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เตรียมพบกับน้องต้นข้าวสุปรียา กับรำวงสอนสุพรรณโชว์ ต่อมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานทอดผ้าป่าสามัคคี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมทบทุน เทลานปูนหน้าโบสถ์ ณ วัดถ้ำเขาจ่าท่าโป่ง ธรรมไพบูลย์ หมู่สาม ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดใหม่สี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานประจำปี ปิดทอง หลวงพ่อธรรมจักร ที่วัดบุญทวี ตำบลธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี พบกับต้นข้าวสุปรียา พร้อมด้วยรำวงสอนสุพรรณโชว์ และนี่ก็คือการอัปเดตคิวงาน พร้อมปก สำหรับคิวงานในเดือนสิงหาคม ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว หรือถ้าหากมีการอัปเดตใหม่ๆ จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป และอีกวันในเดือนสิงหาคม ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม จะเป็นวันอะไรนั้น เอฟ ซี Fan Club จะต้องไม่พลาด และวันนี้จะมีความพิเศษอะไร หรือ เอฟ ซี Fan Club จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ลูกสาว เดี๋ยวจะมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป ต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูใน ยี่สิบ อันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์ ในลูกทุ่งสเตชันลูกทุ่งชาร์ต เพลงใหม่ของน้องต้นข้าว พรปู่ศิลา ซึ่งติดอยู่ในอันดับที่ สิบหก ในสัปดาห์นี้แล้วนะครับคุณผู้ชม และมาปิดท้ายกับภาพความน่ารัก น้องต้นข้าวเมื่อคืน บนเวทีสอนสุพรรณโชว์หลังจากจบในการร้องเพลง แต่พลังยังเหลือเยอะนะครับ เลยมาออกสเต็ปเต้นกับพี่แดนเซอร์ และจะเป็นภาพที่น่ารักมากกันเลยทีเดียวนะครับ บน เฟซบุ๊ก สอนสุพรรณโชว์ซึ่งสามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ และอีกอย่างที่เป็นที่สังเกตทุกเวทีการแสดง ไม่เฉพาะทีมงานของน้องต้นข้าวที่คอยดูแล แต่ก็ยังมีโมเมนต์ความน่ารักของคุณย่านี ไม่ว่าจะเป็นเวทีที่ไหนก็ตาม โดยคุณย่านะครับ ก็จะยืนคอยให้กำลังใจหลานอยู่ใกล้ๆ คอยดูอยู่ใกล้ๆ คอยให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง และนี่ก็คือภาพความน่ารักที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ